สวัสดีครับมื้อนี้ก็มาพ้อกันอีกแล้วนะครับ ผมกับนายน้อยchannel ครับมื้อนี้ก็สิพามาตึกปลาครับ เอาปลาไปต้มไปย่างกิน
ดุก
นี่ครับผมบรรยากาศสดๆครับ โอ้นี่ครับอยู่ทุ่งไฮ่ทุ่งนาคือเก่าครับผม ครับบรรยากาศลมหนาหนาวครับ เย็นๆนี่ครับพื้นที่ทุ่งกุลาห้องไห้ครับผม
ว่าไล่ปลาดุกหนีกันการปลดปลาดุก
นี่ครับบรรยากาศ
วันเดียววันเดียว
โล่งๆครับเนี่ยมีแต่ทุ่งไฮ่ทุ่งนาแต่ว่าเกี่ยวเขาวแล้วมันแล้วครับนี่
วันเดียว
พาพี่น้องมาเบิ่งครับ เบิ่งบรรยากาศ นี่ครับ
บ่ต้องเอาตัวใหญ่เฮ้
พื้นที่อำเภอเกษตรวิสัยจังหวัดร้อยเอ็ดครับ ใจกลางทุ่งกุลาครับ นี่ก็เป็นปลาเลี้ยงเนาะมาพี่น้องมาเบิ่งเซียนชาครับเซียนชา นี่ครับผม
ค่ำค่ำมึงตัวไหนเป็นใครยังเอา
นี่ครับจากขวางหน้องครับผม
ตัวว่าใครบ่ให้
เซียนเยงครับเห็น
นี่หมูหน่อยๆเรียนอยู่นี่หมูใหญ่อยู่
เบิ่งพี่น้องเห็นบ่ครับนี่ปลานิ่นครับเอาเบิ่งพี่น้องระดับเซียนเนาะนี่ครับวิธีเซียน
โอ้ยผ่านโพดไปไกลเลย
มันก็วันแตกแห้งเถอะ
เอาแต่พ่อกินครับ
มันสิแตกมันสิผ่านไปของ
อืม
ยังว่า
มันมีงาใหม่แปลกว่า
เอาแต่พ่อกินมันบ่นี่
นี่ดอกงาไหม
เรียกว่างาใหม่ปีนี้
โอ้ยได้บ่นี่
อืมแต่ว่านเล่นๆซื่อๆว่านบ่ให้มันแตกไงดิมันว่านแตกไงสิชนะบ่
เดี๋ยวเขียนมาเบิ่ง บ้านแตกแห้งโพด
นี่ครับ
กินหมดนี่สมาสิกินเหลือ
ปลานิลพ่อดีๆ เออ
บักเออบักเอ้ย
ไปครับไปบัดนี้
ยูยูทูบเบอร์
เนี่ยหมานนี่นี่ขนาดว่านอีสายนี่มึงหนึ่ง
เซียนครับ ระดับเซียนเนาะครับ
เนี่ยมันถนัดใส่บ่แม่นติ
แม่นบ่ว่าแม่นว่านสายก็ถือแม่นว่านสายมันหมานนี่
โอ้แดดร้อนครับ
ไอ้กะละ
นี่แหละครับ ฤดูกาลเผาไหม้ปลามันยามนี่แหล้วยามมันแซ่บบ่กินยามนี้ก็จักสิกินยามใดเนาะปลาเนาะโอ้นี่ครับงามๆเลยนะ
ตึกโอ้หมด
ปลาเลี้ยง
อ๋อโคตรที่เห็นไหมกะละมัง
นี่ครับ กดนี่ครับขั้นตอนนี้ก็ใส่ผักลงเรียบร้อยครับโอ้เบิ่งพี่น้องครับต้มปลานิลบ้านๆสูตรบ้านๆครับ
แดกปลาต้มปลาแดก
ตุ่มปลานิลถ้วยนี้ตักแต่หัวครับ เพราะว่าเพิ่นมักหัวเพิ่นบ่มักให้เดี๋ยวไปจับออกกันนะ
นี่ครับที่เด็ดครับนี่สุกแล้วครับ
สุกแล้วพี่น้องสุกแล้ว
รับตามแม่แม่เป็น
พูดครับตาขาวแล้วคันตาขาวก็คือใส่ได้ครับผม
มันน็อตตัวนั้นมันหลุดมาปอดต่อไอ้สร้างเขามาตัด ตัดแล้วมัน
โอ้
ตัดแล้วมันขันไว้บ่ดี
มันล็อกบ่ดี
อืม
แต่ไม่หน่อยไหม
นะครับแซ่บๆมวนๆน้ำมันครับบรรยากาศ
แซ่บ
อีดัน
บ้านๆเฮาครับนี่
โอ้ยยังมีวงเนี่ยทีนี้ดังเลยเลย
พอออมมือเห็นไหม
นี่ครับบรรยากาศบัดนี้ก็สิได้ลาพี่น้องเด้อครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอปิดไปเพียงส่ำนี้นะครับถ้าใครเห็นว่าดี หรือว่าขอตกบกพร่องอย่างใดก็ฝากกดคอมเมนต์ที่สำคัญเลยก็อย่าลืมครับกดไลค์กดแชร์ Subscribe เป็นกำลังใจให้กันเด้อครับผม
ถ้าซับตะไคร้มันหมายความว่าอะไรซับตะไคร้
ครับสวัสดีครับ